สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส่องดาราเดลี่มีโมเมนต์น่ารักจากน้องออมกรณ์นภัสมาฝากกันค่ะ จากในงาน Central Anniversary X หลิงออมเซ็นทรัลชิดลมค่ะ เป็นการฉลองเซ็นทรัลครบ 78 ปีนะคะ บอกเลยงานเนี้ยน้องออมสวยมาก ออร่าสง่างามมากแม่เมคอัพสวย บอกได้เลยนะคะว่ามีแต่สวยสวยสวยสมฐานะแฟนพี่หลิงจริง ๆ เลยค่ะน้องออม และก็เป็นที่จับต้องจากพี่ๆนักข่าวสัมภาษณ์ค่ะ พี่ๆนักข่าวก็ถามถึงความสำเร็จของออมที่ได้อันดับ1 EMV และน้องออมก็ตอบนักข่าวได้ดีมากเลยค่ะ ตอบน่ารักมาก แฟนคลับอย่างเราก็นั่งอมยิ้มตามเลย น้องออมตอบว่าก็นับว่าเป็นความสำเร็จของเราที่เราได้ทำไปพร้อมๆ กับคนที่เรารักทุกคนเลยค่ะ พี่ๆนักข่าวก็แซวว่าหมายถึงพี่หลิงหลิงหรอ น้องออมรีบตอบทันทีฮึก็เจเจแฟนคลับทีม ถ้าไม่มีทีมเราก็ไม่สามารถออกมาดีแบบนี้ได้ จริงไหมคะ พี่นักข่าวก็แซวต่อว่าพี่ก็นึกว่าบอกรักกันตรงนี้ พี่ก็ฟังไม่ค่อยทัน น้องออมก็รีบตอบกลับแบบเขินๆ คนนี้เป็นสาววายตั้งแต่เด็กเลยนะ
ก็ มองเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำไปพร้อมๆกับคนที่เรารักทุกคนเลยค่ะ
ลิงลิงแล้วเหรอ
หมายถึงเจเจเหรอที่รักอ่ะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งเจเจแล้วก็ทั้งแฟนๆทั้งทีมถ้าไม่มีทีมเราก็ไม่สามารถออกมาดูดี
อ่า อ่า
นึกออกไหมคะใช
นึก่ว่าหนูจะมาบอกรักกันตรงนี้เลยงง
เอ้า
เออพวกพี่ก็ฟังไม่ทันไง
คนนี้เป็นสายวายตั้งแต่ตึก ตึกละ
และพี่ๆนักข่าวก็ถามน้องออมต่ออีกว่าพริกป่นกับพุดดิ้งคืออะไรคะน้องออม น้องออมเราก็รีบตอบทันทีพี่หลิงตั้งให้ออม ชื่อน้องพริกป่นใช่ไหม พี่นักข่าวเลยถามว่ามาจากอะไร น้องออมรีบตอบว่าพี่หลิงชอบพกพริกป่นอยู่ในกระเป๋า นักข่าวเลยแซวว่าแสดงว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ น้องออมเราก็ตอบแบบเขินๆ เขาบอกว่าขาดได้ แต่ถ้ามีก็ดีกว่า ส่วนพุดดิ้งมีแฟนคลับตั้งให้เพราะออมไปคอมเมนต์พี่หลิง ว่าเป็นอีโมจิพุดดิ้งค่ะพี่นักข่าวก็แซวต่อว่าแสดงว่าน้องออมอยู่ในกระเป๋าพี่หลิง ตลอดเลยใช่ไหมล่ะ น้องออมเราก็บอกว่า ก็จริงตัวเล็กสวยๆ
หลิงตั้งให้ออมว่าชื่อน้องพริกป่นใช่ไหม
อืม
พี่หลิงหลิงชอบพกพริกป่นอยู่ในกระเป๋า
อ่า
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้สิ
โอ้ยนั่นน่ะสิ เขาบอกว่าขาดได้แต่มีก็ดีกว่า ใช่ส่วนพุดดิ้งนี่แฟนคลับน่าจะตั้งให้พระออมไปคอมเมนต์พี่หลิงว่าเป็นอีโมจิพุดดิ้ง
อ่า
แสดงว่าออมอยู่ในกระเป๋าพี่หลิง
ตลอด
ฮะ
ก็พกตลอดไงพกตลอด
อ๋อใช่ ตัวเล็กตัวเล็ก
อืม
ทำเอาแฟนคลับแบบเราก็นั่งอมยิ้มแก้มตุ๋ยเลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าออมสวยมาก สัมภาษณ์ดีน่ารักมาก ดูสดใสเป็นตัวของตัวเองที่สุด บอกเลยค่ะว่าหลงรักน้องออมไม่ไหวแล้วใจละลายไม่แปลกเลยที่น้องออมจะได้อันดับ1 EMV ก็น้องน่ารักแบบนี้เก่งมากค่ะลูกสาว คลิปนี้มีแต่ความน่ารักสดใสของน้องออมจริงๆ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ